เข้มชี้ให้หน่อย ชี้ให้พี่เบนให้หน่อย
นู่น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 ใครอ่ะ
เป็นไพ่เป็น
ปิ่นไม้ปิ่นไม้
ปิ่นไพ่ครับปิ่นไพ่จ๋า
อีโกโก้ดูปิ่นไพ่ค่ะ
ตอนปังมามีโอ้โห
จ้าผู้จัดอยู่นี่พระเอกอยู่นี่จ้า ละครแห่งปี ละครแห่งปีจ้าผู้จัดอยู่นี่พระเอกอยู่นี่จ้า นี่ เปิดแล้ว เปิดลำโพงแล้วสนั่นบ้านแล้ว อ้าวไปแล้ว <laughs> อโซแห่งปี